ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับคลิปนี้เป็นตอนที่3นะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนผ่านมาแล้วตั้ง2คลิป ตอนที่1ตอนที่2เรื่องของชุมชนของเรา มาถึงคลิปนี้นะคะ คุณครูสร้างแบบทดสอบ หลังจากที่จบบทเรียนหรือจบหน่วยการเรียน ให้กับเด็กๆลองทดลองทำข้อสอบดูว่าเด็กๆจะมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงไรที่คุณครูสอนผ่านมาแล้ว2คลิปนะคะและแบบทดสอบนี้นะคะ เด็กๆต้องตั้งใจเรียนให้ดีนะคะ เพราะว่าคุณครูจะเอาไปออกข้อสอบในตอน กลางภาคเรียนด้วยนะคะ เด็กๆมาดูข้อที่1ค่ะ อ่านพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่1 ถ้านักเรียนต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน ควรสอบถามจากบุคคลใดจึงจะเหมาะสมที่สุด เราจะถามใคร เมื่อเราอยากรู้เรื่องของชุมชนของเรา เด็กๆเรียนผ่านมาแล้ว ข้อที่1ถามว่าปู่กับย่า ข้อที่2เพื่อนข้างบ้าน ข้อที่3รุ่นพี่ในโรงเรียนถามใครคะ เราต้องถามปู่กับย่า เพราะว่าปู่กับย่าของเราเนี่ยเป็นบุคคลที่อยู่ในชุมชนที่มานาน และก็มีอายุที่ยืนยาวใช่ไหมคะ เป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ สามารถที่จะรู้เรื่องราว ของในอดีตมากกว่าเด็กรุ่นปัจจุบัน ถ้าเราไม่ถามปู่ย่าตายายของเรา เราก็ถามคนเฒ่าคนแก่คนในชุมชนก็ได้นะคะ เด็กๆ มาดูข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ถามว่านักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลของชุมชน ได้จากที่ใด 1. โรงพยาบาล ค้นได้ไหมโรงพยาบาล 2. สถานีตำรวจ 3. ห้องสมุดชุมชน 3 ข้อนี้เด็กๆคิดว่า ข้อไหนที่น่าจะมีข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับชุมชนมากที่สุด ข้อไหนคะ ข้อที่3ค่ะ ก็เพราะว่าเป็นแหล่งเก็บข้อมูลและหลักฐานสำคัญเพื่อใช้สำหรับสืบค้นข้อมูลต่างๆ ข้อที่3 วิถีชีวิตของคนในอดีตมีลักษณะอย่างไร 1. มีการรับวัฒนธรรมจากต่างชาติ คนในอดีตนะ 2. ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย 3. พึ่งพาอาศัยธรรมชาติ วิถีชีวิตคนในอดีตมีลักษณะอย่างไรคะ คนในอดีตพึ่งพาธรรมชาติค่ะเด็กๆเพราะว่าธรรมชาติถูกทำลายน้อยใช่ไหมตอนนั้น เพราะมนุษย์ในอดีตพึ่งพาธรรมชาติในการดำรงชีวิตดังนั้นมนุษย์จึงต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับธรรมชาติ นะคะ เด็กๆเห็นหน้าคุณครูชัดไหม อาจจะไม่ชัดนะ เพราะคุณครูไม่ได้ทำฉากเขียว แต่ไม่เป็นไรเนาะ อย่างน้อยๆก็คุณครูก็ได้ขยับหน้าขยับตาให้นักเรียนเห็นว่าคุณครูนั่งอยู่กับนักเรียนเสมอนะคะ ข้อที่4ค่ะ ข้อใดเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัย 1. การใช้รถไถนาแทนกระบือ 2. การใช้ของขวัญในวันการให้ของขวัญในวันปีใหม่ 3. การรดน้ำดำหัว เอาใหม่นะคะเด็กๆ การรดน้ำผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ข้อไหนคะ ข้อที่1นะคะ เป็นคำตอบถูกต้อง การใช้รถไถแทนกระบือค่ะ เพราะในอดีตชาวนาใช้กระบือในการช่วยไถนา แต่เมื่อมีวัฒนา เมื่อมีพัฒนา เมื่อได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีมนุษย์จึงประดิษฐ์ รถไถนาแทนแรงงานของกระบือ จึงทำให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วขึ้น และก็เป็นการไม่ทรมานสัตว์ด้วยค่ะเด็กๆ คนก็ไม่เหนื่อยด้วยนะคะ ไม่ต้องวิ่งตามควายความวัวตามควายไป ข้อที่ 5 การเปลี่ยนแปลงจากอดีตมาถึงปัจจุบัน ในข้อใดที่ถูกต้องที่สุด 1. เปลี่ยนจากอาชีพเพาะปลูกมาทำในโรงงานอุตสาหกรรม 2. เปลี่ยนจากการซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูปมาทอใส่เอง 3. เปลี่ยนจากการสื่อสารโดยใช้โทรศัพท์มาเป็นโทรเลขข้อไหนคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 ค่ะ เป็นคำตอบถูกต้อง เพราะในอดีตคนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเพาะปลูก แต่ปัจจุบันพื้นที่เกษตรลดน้อยลง จึงเปลี่ยนไปทำนา จึงเปลี่ยนไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม และก็สิ่งแวดล้อมก็ถูกทำลายเยอะนะคะ ก็จากธรรมชาติก็มาเป็นโรงงานบ้านเรือนต่างๆนะคะ ในปัจจุบันนี้ ข้อที่ 6 ข้อใดเป็นการคมคมนาคม ที่คนในปัจจุบันใช้มากที่สุดเลย คือการเดินทางนั่นเอง 1. การใช้เรือแจว แจว แจว แล้วก็พาย พาย พาย ก็เป็นเรือแจวนะคะ 2. การใช้เกวียน 3. การใช้รถยนต์ ข้อไหนคะเด็กๆ ข้อที่ 3 แน่นอนชัดเจนที่สุด การใช้รถยนต์ ซึ่งเห็นมากมายเลยในปัจจุบัน เพราะเป็นพาหนะที่มีความสะดวกในการ คมนาคมมากที่สุดนะคะ ครูไม่แน่ใจว่าอ่านถูกต้องหรือเปล่านะคะ คมคมนาคมหรือคมนาคมอะไรนี่นะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ข้อใดไม่ใช่สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถี ชีวิตในชุมชน 1. การพัฒนาประเทศ 2. การเปลี่ยนชื่อชุมชน 3. จำนวนประชากรเพิ่มขึ้น ข้อใดที่ไม่ใช่ การเปลี่ยนชื่อของชุมชนนะคะที่ไม่ใช่ เพราะการเปลี่ยนชื่อชุมชนไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของชุมชนใดๆเลย ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 ค่ะ การเกิดชุมชนแออัดก่อให้เกิดผลกระทบอะไร 1. เศรษฐกิจในชุมชนดีขึ้น 2. สุขภาพของคนในชุมชนทรุดโทรม 3. เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ข้อนี้น่าไม่ผิดเนาะ เกิดสุขภาพของคนในชุมชนทรุดโทรมนั่นเอง เพราะมีการสร้างบ้านเรือนอยู่ติดกันหนาแน่น ผู้คนอาศัยอยู่มากขึ้น สิ่งแวดล้อมจึงเสื่อมโทรม ก่อให้เกิดปัญหาชุมชนแออัดและปัญหาอื่นๆ อย่างเช่นตอนนี้นะคะถ้าเราอยู่ในชุมชนที่แออัดเราไม่เว้นระยะห่าง เป็นไงคะ โรคโควิดก็เป็นไงระบาดนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะ การพัฒนาเทคโนโลยีก่อให้เกิดประโยชน์ด้านใดมากที่สุด 1. การดำเนินชีวิตสะดวก 2. สภาพแวดล้อมในชุมชนดีขึ้น 3. คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ข้อที่ 1 ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิต ข้อสุดท้ายข้อที่ 10 ค่ะ การรับวัฒนธรรมจากต่างชาติก่อให้เกิดผลกระทบอะไร เด็กๆตอบได้ไหมคะ วัฒนธรรมไทยบางอย่างสูญหายไปนั่นเองค่ะก็เพราะว่า เกิดการผสมผสานกลมกลืนวัฒนธรรมทำให้วัฒนธรรมบางอย่างสูญหายไป นี่คือบททดสอบหลังเรียน 10 ข้อ 10 คะแนน เด็กๆ จำให้ดีนะคะว่าคุณครูออกแนวข้อสอบแบบไหนได้บ้างนะคะเผื่อกลางภาคนี้คุณครูออกข้อสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เด็กๆหมั่นทบทวนอ่านหนังสือด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ